ค่ะเมษาหน้าร้อนเนี่ยเขาบอกว่าดารานักแสดงหลายๆคนเนี่ยก็ร้อนไปตามๆอุณหภูมินะเพราะว่าเราจะเห็นดาราหลายๆคนเนี่ยใส่บิกินี่ไปเที่ยวทะเลกัน
ใช่ อืม
มีหนึ่งคนค่ะคนนี้โอ้โหโด่งดังในโลกโซเชียลอย่างมากการกลับมาของเขาไม่ธรรมดาจริงๆสำหรับน้องเขื่อนเคโอติก
อือหือ
เขามีการโพสต์ภาพในอินสตาแกรมแต่ละภาพเนี่ยนะโอ้โห น่ารักสมวัยเซ็กซี่นะตามสไตล์เขาแต่น้องเขื่อนคะหนูจะหนักข้อมากขึ้นไปแล้วนะ
น่ารักจริ ง อ่ะ
น้องเขื่อนล่าสุดมีการใส่ชุดบิกินี่ให้เราได้เห็นถึงความน่ารักและเซ็กซี่ของเขื่อน
อืม
และการแท็บ การซ่อน
เนี่ย
ของบางอย่าง
หน้านางละมุนไปขึ้นทุกวันนะ
ซ่อนครั้งแรกค่ะผู้ชมแล้วเขามีการบอกเทคนิคด้วยนะว่าซ่อนอย่างไรบ้างเก็บซ่อนจุดนั้นอย่างไรซึ่งก็ต้องบอกเลยหลังจากที่น้องเขื่อนเนี่ยมีการโพสต์ภาพลงในอินสตาแกรมในสื่อโซเชียลของตัวเองเนี่ยนะคนเข้าไปชื่นชมเยอะมากว่าพี่เขื่อนหุ่นดีจังเลยดูแลรักษาตัวเองอย่างไรบ้างนี่ก็เป็นแรงบันดาลใจให้สำหรับคนที่ชอบดูรูป
อืม ใช่หรือ
ทำให้ลุกขึ้นมาอยากจะผอมอยากจะหุ่นดีเหมือนน้องเขื่อนรวมไปถึงแฟชั่นเซตนี้มันวาบหวิวมากมันคือชุดว่ายน้ำคุณมันัน่ารักมากวันหนึ่งเดี๋ยวเล็กซี่จะแต่งแบบนี้บ้าง
น่าร ก ได้สิ
เขื่อนเป็นไอดอล
เข้ารายการนะ
โอ้โห
เออ
ผ่านเซ็นเซอร์ไหม
จุดเดือดได้แล้วไม่ต้องทำหน้าแต่งหน้าละมุนแบบเนี้ย
นี่เขามีการแต่งตัวแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมขาเซตนี้ยังถือว่าเบาๆนะแต่ว่าเซตชุดว่ายน้ำเนี่ยถือว่าสุดยอดมากๆโดยเขื่อนพาไปชมเบื้องหลังการแท็บ
เห็นไหม เบาหรอ
ขอขยายความคำว่าแท็บหน่อยการแท็บก็คือการเก็บซ่อนอวัยวะของชายหนุ่มเนี่ย
อืม
แล้วก็ซ่อนให้มันแทบจะไม่เห็นเลยนะถือว่านี่เป็นการแท็บครั้งแรกยอมรับว่าเจ็บอยู่นะเพราะว่ามันต้องดึงกาวด้วยแต่ว่าไม่ได้เจ็บบริบทโดยรวมแต่ก็เป็นอุปสรรคอยู่บ้างแหละเนื่องจากเทปกาวสีดำแต่ชุดเนี่ยเป็นชุดสีขาว
อืม อืม
รวมไปถึงค่ะเขื่อนก็พูดติดขำๆนะว่าพอเก็บไปข้างหลังแล้วคุณผู้ชมจินตนาการตามไปนะ ของผู้ชายอยู่ด้านหน้านะ
ค่ะ
แล้วก็มีความสั้นความยาวตามขนาดของตัวเอง เล็กใหญ่ก็ตามไซส์ของตัวเอง
แล้วพลาดไปไหนแม่
หลังจากนั้นก็พาดไปด้านหลังเอาเทปกาวเนี่ยค่ะก็คือแปะไว้บนของเราเนี่ยนะแล้วก็พาดไปด้านหลังตรงบริเวณ
อ่า
ประตูหลัง
เออเออ
อารมณ์ประมาณนี้นะ
มันจะมีช่องว่างอยู่
หลังจากนั้นน้องเขื่อนก็บอกว่ารู้สึกว่าเหมือนมันลัดวงจรบ้างแปรแปรแสบแสบแปรแปรบ้าง
<laughs> มันต้องจุกๆอึดอัดอะเนาะ
มันเสียว
เสียวเหรอ
เสียวเสียวนิดนึงเหมือนช็อต
อ๋อจริงเหรออ๋อเวลาเดินแล้วมันเสียดสีอ๋ออ๋ออ๋อ
เหมือนไฟจะช็อตนิดนึง ใช่ แต่เขาบอกน้องเขื่อนบอกว่าแต่ก็สบายดีนะพี่ เพราะว่าชุดนี้เนี่ยเป็นผ้าที่ใส่แล้วดูเซ็กซี่ กระทั่งถ่ายเสร็จทุกชุด เจ้าตัวเนี่ยก็ทิ้งท้ายไว้นิดนึงบอกกับแฟนๆว่า ชุดไหนอะชอบชุดไหนบอกนะ แล้วก็เดี๋ยวเขื่อนไปก่อนแล้ว เพราะว่าเขื่อนจะต้องไปจัดการ เอาเทปกาวออกเพราะมันเจ็บมาก
อ๋อเขื่อนไม่ไหว
จริง
เขื่อนไม่ไหว
ใครจะไหวล่ะคุณผู้ชมการเอาเทปกาวเนี่ยแปะบนผิวหนังของตัวเองเนี่ยนะ แล้วเวลาดึงออกมาลอกออกมาเนี่ยเรายังเจ็บเลย แล้วจุดซ่อนเร้นตรงจุดนั้น จุดบอบบางตรงจุดนั้น ใช้เทปกาวแปะเข้ามา ดึงเขาเรียกว่าอะไรนะย้อนแรงโน้มถ่วงขึ้นไปอีก
เออ
หลังจากนั้นเวลาแกะบึ้ดเจ็บ นอกจากผิวแล้วนะ มันยังมีจุดอื่นด้วยขนต่างๆ ที่มันติดตัวเราเนี่ย
อุ้ย
มันก็จะดึงโดนดึงออกมาด้วยมันก็จะเจ็บเข้าไปอีกนะ
แล้วยอมใจเรามีเพื่อนสาวที่แบบเป็นกลุ่มแต่งหญิงเยอะอะเขาก็ต้องใช้ความอดทนมากเหมือนกันเนาะเพราะมันต้องทั้งวันน่ะมันฟูไม่ได้มันตุงไม่ได้อะเนาะ
ใช่ ใช่อันนี้เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะที่กำลังเริ่ม บางคนบอกไม่รู้การแท็บเป็นอย่างไร
อืม
ดูกรณีศึกษาของน้องเขื่อนว่าคุณกล้าหรือไม่กับการแท็บเพราะว่าบางทีการแท็บก็เจ็บ เพราะว่าดึงไม่ถูกจังหวะ
อืม
นี่คือเจ็บมากนะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนค่ะ รวมไปถึงชมภาพเซตนี้ของน้องเขื่อน Chaotic นะ คอมเมนต์ได้ แต่คอมเมนต์เบาๆ และสร้างสรรค์นะคะ อย่าไปต่อว่าต่อขานเขาเรารู้สึกว่าบางคอมเมนต์เนี่ยไม่สร้างสรรค์ เข้าไปคอมเมนต์ด่าทอก็มีบางคนมันเสียกำลังใจ
แต่ต้องมองว่าหน้าเขาเริ่มละมุนขึ้นทุกวันน่ะอาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการแต่งหน้าไหมคะ
น่ารักเนาะ ใช่
เนาะปากเปิกดูจิ้มลิ้มไปหมดแหละตอนนี้นะคะซึ่งเอาโอเคแหละก็เป็นกำลังใจให้หรือว่าเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆคนที่แบบรู้สึกว่าร่างกายของตัวเองอ่ะเป็นชายนะคะหรือว่าร่างกายของตัวเองเป็นหญิงแต่อยากแต่งตัวที่มันตรงข้ามกับ
ค่ะ
character ของตัวเองบางคนเป็นผู้หญิงหน้าหวานเชียร์แต่แบบว่าอยากแต่ง boy street street อย่างเงี้ยจริงๆมันก็ทำได้ไม่มีอะไรมากฎเกณฑ์เราว่าอุ๊ยเราเกิดเป็นอย่างนี้หน้าตาอย่างนี้เราต้องแต่งอย่างนี้เท่านั้นมันไม่ใช่
ใช
มันไม่ได้ทำผิดกับใครนะคะ
่